รายชื่อผู้แทนสหกรณ์ ปี 2567 เนี่ยนะครับ ผมเข้าเว็บไปโหลดมาแล้ว นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ ข้างล่าง แล้วก็เอาไฟล์ที่โหลดมาไว้ให้ด้วย นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟล์ให้ดูเลยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วผมจะใช้คอมพิวเตอร์นะก็จะอธิบายด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟล์ที่โหลดขึ้นมาเลยครับ เนี่ยครับไฟล์นี้นะครับ ผมดับเบิลคลิกเลยนะครับ อันนี้มันจะเปิดด้วย Edge นะครับ Microsoft Edge มันเร็วดีนะครับ เวลาเราจะค้นหาเนี่ยมันมีเยอะตั้ง 3,000 กว่ารายชื่อ ดูเหมือนว่าจะ 3,018 รายชื่อนะครับ ทั้งหมด 77 หน้าเนี่ยก็ถ้าว่างดูก็ ค่อยๆดูไป นะครับ แต่ผมไม่ค่อยมีเวลาว่างดู ผมก็จะค้นด้วยวิธีนี้เลย ใช้คุณสมบัติของ PDF เนี่ยนะครับเนี่ยถ้ามันเห็น เว้นขยายนี่คือ Search นะครับ สำหรับค้นหาได้คลิกได้เลยครับ แล้วก็พิมพ์ลงไปจะค้นหาอะไร มันก็จะขึ้นมา ผมลองค้นหาให้ดูนะ ผมพิมพ์อันนี้ก่อนเนี่ยมันขึ้นมาช่องนี้แหละ ก็พิมพ์ไป สมมุติว่าผมจะหาชื่อ ของท่านประธานนะครับสน.บุหลงด็อกเตอร์เนี่ยนะครับ ก็พิมพ์บุหลงลงไปเลยครับ ขึ้นมาแล้ว มีหนึ่งคนเท่านั้นเอง ในเอกสารอันนี้นะครับ แล้วก็เป๊ะเลยนะครับ บุหลงสุภสินเนี่ยนะครับ ก็จะไว นะครับ ถ้าไม่มีก็คือไม่มี นะครับ มันไม่โกงเราหรอก ผมหาคนใหม่นะครับ ผมหาคนใหม่ ผมลองชื่อผมสิ สมนึกนะครับ สม นึก เนี่ยมันขึ้นมาแล้ว เนี่ยวิ่งวิ่งวิ่งมีทั้งหมด6ชื่อ ตอนนี้มันอยู่ที่ชื่อที่5ถ้าเราจะไม่ให้งงเราก็ ไปดูชื่อที่1ก่อน ที่ลูกศรเนี่ยนะครับ คลิกไปดูชื่อที่1เนี่ยชื่อที่1เนี่ย สมนึกปานกรด ดูชื่อที่2สิก็คลิกเนี่ยลูกศรดับดาวเนี่ย มันมีขึ้นก็ลงเนี่ยนะครับ คนที่สอง สมนึกทิพยัพ ทิพประเสริฐ คนที่สาม สมนึกโหงไทย คนที่สี่สมนึกสุทธิพันธ์ คนที่ห้าสมนึกปัญจพร คนที่หก Somnuknonjui หมดแล้วจบมีแค่นี้ Somnuknonjui ไม่มี ปีนี้ไม่ได้เป็นตัวแทนเนี่ยมันหาไม่ยาก นะครับหาไม่ยากเอาอีกคนก็ได้ ผมยกตัวอย่างนะอย่ามาฟ้อง PDPA ผมไม่ได้นะเพราะผมไม่ได้ว่าอะไรทาง ความเสียหายผมลงชื่อคุณพี่นพนะ นพคุณ เนี่ย มีทั้งหมด4คนอันนี้คนสุดท้ายเลย เราก็ดูคนแรกแล้วก็มาดูตรงนี้เลยเนี่ยนะครับคลิกขึ้นไป3 2 1คนที่1เนี่ยคุณพี่มีเลย นะครับคนที่2คือใครล่ะนพคุณอะไร นพคุณพยัคฆ์ธรรมคนที่3นพคุณอะไร เนี่ยนะครับนพคุณอิ่มใจ คนที่4คืออะไรมีแค่4คน อันนี้เป็นนามสกุลซะไม่ใช่ชื่อก็ไม่เป็นไรค้นหาง่ายดีก็ลองใช้ดูนะครับ ครับสวัสดีครับ